นางสาวไตรสุรี ไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตามที่รัฐบาลมีนโยบายให้ปี 2565 เป็นปีแห่งการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนซึ่งในกลุ่มผู้กู้ยืมกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.เป็นหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายที่นายกรัฐมนตรีย้ำว่าจะต้องให้ความช่วยเหลือโดยกยศ.ร่วมกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพและกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมได้เชิญผู้กู้ยืมที่ค้างชำระหนี้ที่ถูกบอกเลิกสัญญาและกำลังจะถูกฟ้องในปี 2563 ถึง 2564 จำนวน 170,000 รายเข้าไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องภายในงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนซึ่งจะจัดขึ้น 12 ครั้งในปีนี้โดยจัดไปแล้ว 3 ครั้งเหลืออีก 9 ครั้งในภูมิภาคซึ่งการไกล่เกลี่ยหนี้ก่อนฟ้องคดีเป็นการใช้กลไกของพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพ.ศ. 2562 เข้ามาช่วยเหลือเพื่อไม่ให้ลูกหนี้ถูกดำเนินคดีและเข้าสู่กระบวนการศาลโดยผู้เข้าร่วมจะได้รับส่วนลดเบี้ยปรับได้รับโอกาสในการขยายระยะเวลาการผ่อนชำระถึงอายุ 65 ปีขณะที่ผู้ค้ำประกันก็มีโอกาสได้รับการปลดภาระตามกฎหมายใหม่ที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการแก้ไขเมื่อกฎหมายมีผลบังคับใช้กยศ.จะสามารถปลดภาระผู้ค้ำประกันได้หากผู้กู้มีการชำระเงินต้นเรียบร้อยแล้ว25%ของเงินต้นที่ค้างชำระจึงขอเชิญชวนลูกหนี้กยศ.ที่อยู่ในเกณฑ์เข้าร่วมโดยสามารถ walk in เข้ามาในงานได้ซึ่งการจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้อีก 9 ครั้งในปีนี้กำหนดที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเชียงใหม่สุราษฎร์ธานีระยองพิษณุโลกอุดรธานีราชบุรีพัทลุงและพระนครศรีอยุธยาผู้สนใจดูรายละเอียดและลงทะเบียนเข้าร่วมงานได้ที่เว็บไซต์กยศ. www.studentloan.or.th ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน